กองทัพอากาศจะส่งอากาศยานเดินทางไปรับคนไทยที่ต้องการจะเดินทางกลับประเทศนะคะ จะไปที่ท่าเรือซูดานค่ะ แผนในการเดินทางกลับมาจะเป็นอย่างไร ประเมินฉากทัศน์สถานการณ์เอาไว้อย่างไรบ้างนะคะ ช่วงนี้เราจะคุยกับพลอากาศตรีประภาสสอนใจดีโฆษกกองทัพอากาศค่ะ สวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณพรวดีคุณจิรัชดาใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะท่านโฆษกคะตอนนี้เนี่ยประเมินสถานการณ์ที่จะเดินทางไปรับคนไทยเนี่ยมีความง่ายความยากยังไงบ้างคะ
ครับ ขอเรียนให้ทราบว่ากองทัพอากาศประสานงานร่วมกับทั้งกระทรวงการต่างประเทศสภาความมั่นคงแห่งชาติและได้รับมอบหมายภารกิจจากท่านนายกรัฐมนตรีให้เป็นหน่วยงานหลักที่ใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศไป อพยพพี่น้องคนไทยที่รับผลกระทบจากซูดานนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยก่อนที่เราจะดำเนินการในคืนนี้เราก็ได้ประเมินสถานการณ์หลายหนทางเลือกสนามบินที่ปลอดภัยที่สุดที่สามารถจะไปดำเนินการได้จนกระทั่งมาถึงณวันนี้เนี่ยวันนี้ในคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนกองทัพอากาศได้จัดเตรียมอากาศพร้อมวิ่ง3ครับเพื่อจะไปรับ
ค่ะ
ยัง
ท่านโฆษกคะเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวโทรกลับไปใหม่ค่ะ
วัด
เนื่องจากว่าสัญญาณค่อนข้างมีปัญหาเล็กน้อยนะคะ
เครื่องบิน เครื่องจะบินไป ผม
ขออนุญาตตัดสายก่อนนะคะ เดี๋ยวขอทีมงานต่อสายโทรไปหาท่านโฆษกกองทัพอากาศใหม่อีกครั้งค่ะ เนื่องจากว่าเป็นภารกิจในการที่จะอพยพคนไทยเดินทางออกจากซูดานเพื่อ กลับมาประเทศไทยนะคะ คือเบื้องต้นเนี่ยมีรายงานบอกว่าน่าจะกลับมาถึงวันที่ 27 เมษายน แต่ว่าเส้นทางในการเดินทางในวิธีการอพยพเนี่ยคือเบื้องต้นทราบว่าคนไทยเดินทางถึงพอร์ตซูดานแล้วนะคะ จากการรายงานของกระทรวงการต่างประเทศ แล้วจะเป็นการเดินทางกลับออกจากซูดานเลย หรือว่าจะมีการเคลื่อนย้ายขึ้นเรือของทางการซาอุดิอาระเบียมาที่เจดดาแล้วอพยพคนไทยออกจากเจดดาหรือไม่ เดี๋ยวรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมจากทางโฆษกอีกครั้งนะคะ ตอนนี้สายพร้อมแล้วท่านโฆษกคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้สัญญาณชัดเจนแล้ว
ต่อเนื่องเลยนะครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับกองทัพอากาศก็ร่วมมือกับทุกหน่วยงานของประเทศครับที่ดำเนินการเพื่อจะเตรียมไปในส่วนของการดำเนินการเมื่อสักครู่ที่ได้รายงานข่าวไปแล้วว่าพี่น้องคนไทยที่ได้รับผลกระทบในซูดานเนี่ย
ค่ะ
มาที่ Port of Sudan แล้วท่าเรือซูดานได้ข้ามขึ้นนั่งเรือมาที่ซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ
มาที่สนามบินอับดุลาซิสนะครับหรือที่เมืองเจดดาของท่าอากาศยานนานาชาติซึ่งณขณะนี้เนี่ยในวันนี้กองทัพอากาศได้ประสานงานทางด้านธุรการขอบินผ่านน่านฟ้าแล้วก็เตรียมบุคลากรทั้งหมดพร้อมออกเดินทางในคืนนี้ประมาณเที่ยงคืน
ค่ะ ค่ะ
คืนนี้ครับก็จะประกอบด้วยเครื่องบิน Airbus 340 จำนวน1เครื่องซึ่งสามารถจะช่วยพี่น้องคนไทยกลับมาได้ประมาณ145คน
ค่ะ
ซึ่งเครื่องนี้ก็เราก็จะไปดูว่าไปคัดกรอง พี่น้องที่จะกลับมาเนี่ยว่ามี เป็นสุภาพสตรีเป็นเด็กหรือว่าเป็นคนป่วยไหมอะไรไหมให้พร้อมในชุดแรกที่จะเดินทางกลับมาก่อนแล้วก็มีเครื่องบิน 430 อีก2เครื่องบินไปพร้อมกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะได้ จะบรรทุกได้อีกประมาณเครื่องละ80คนนะครับก็จะเดินทางไปถึงในคืนนี้ในวันพรุ่งนี้เช้าประมาณสัก9 โมงเช้าเวลาประเทศไทยครับ
อืม
ก็จะไป
ค่ะ
ค่ะ
ถึงที่นั่น แล้วในที่ประเทศไทยเนี่ยถ้าเกิดว่าเครื่องไม่พอเรา standby เครื่อง Airbus 320อีก2เครื่องที่พร้อมจะบินไป support ภารกิจนี้ครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของกองทัพอากาศเนี่ยก็จัดเจ้าหน้าที่ต่างๆที่พร้อมอำนวยความสะดวกแล้วก็ดูแล พี่น้องคนไทยที่จะเดินทางกลับมากับเครื่องบินของกองทัพอากาศ
ค่ะ
ค่ะ
ประกอบด้วยชุดปฏิบัติการแพทย์ชุดลำเลียงผู้ป่วยทางอากาศสายแพทย์นะครับนักบินลูกเรือแล้วก็ชุดรักษาความปลอดภัยก็จะเดินทางในคืนนี้ครับซึ่งท่านผู้
ค่ะ
อืม
บัญชาการทหารอากาศก็จะมาส่ง การ เครื่องบินด้วยตัวท่านเองครับในคืนนี้จะมีการบรรยายสรุปว่าจะดำเนินการอย่างไรบ้างตอน
ค่ะ
4 ทุ่มที่ท่าอากาศยาน 2 ดอนเมืองกองทัพอากาศครับผม
ค่ะไปรับที่เจด้านะคะท่านคะยืนยันไปรับที่เจด้านะคะ
ครับ ก็ ครับที่ท่าอากาศยานนานาชาติอับดุลลาซิส
ค่ะ
เมืองเจด้าครับเมืองเจ
ค่ะ
ค่ะ
ด้าแอร์บัส 340นี่จะบินไปประมาณ8 ชั่วโมงครึ่งจะไปถึงที่นั่นครับ
อืม ค่ะ
พอถึงที่นั่นก็อำนวยความสะดวกต่างๆโดยเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศดูแลเรื่องของการดูแล
ค่ะ
service เครื่องบินเมื่อพร้อมเรียบร้อยเจ้าหน้าที่แพทย์ของเราก็จะไปพบปะกับ พี่น้องคนไทยที่จะเดินทางกลับก็จะมีการตรวจร่างกายมีการดูแลว่าจะใครก่อนใครหลังจัดลำดับจนกระทั่งพร้อมแล้วก็ถึงจะ
ค่ะ
ค่ะ
บินกลับมาที่ประเทศไทยครับ
ค่ะแสดงว่า
เวลามันจะอาจจะปรับเปลี่ยนนิดนึงครับครับ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าถ้าไปถึงซาอุดีแล้วเนี่ยค่ะจะมีกระบวนการในการคัดกรองก่อนอาจจะพักเที่ยวบินสักครู่หนึ่งแล้วค่อยบินกลับมาไทยอาจจะไม่ใช่บินกลับมาในคืนนั้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ ถ้าเกิดว่าเครื่องบินพร้อมไม่มีปัญหาอะไรเครื่องบินปกติแล้วก็พี่น้องคนไทยที่จะขึ้นหลังจากตรวจเรียบร้อยมีจำนวนเพียงพอ
ค่ะ
แล้วก็สามารถจะขึ้นเครื่องมาได้ก็จะบินกลับเลยก็น่าจะประมาณสัก6 หรือ 7 ชั่วโมงหลังจากนั้นก็พร้อมที่จะบิน Airbus 340 กลับมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีห่วงเวลาที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของนักบินที่จะพักผ่อนด้วยเพื่อจะเดินทางกลับมาที่ประเทศไทยครับผม
อืม ค่ะท่านโฆษกคะคือตอนนี้เนี่ย
เราพยายามจะให้กลับให้เร็วที่สุดครับ
ค่ะมีรายงานเบื้องต้นบอกว่าจะมีคนไทยอีกประมาณชุดหนึ่ง จำนวนอาจจะไม่ได้มากสักเท่าไหร่นักออกจากซูดานมาด้วยตรงนี้เนี่ยความพร้อมในการที่จะอำนวยความสะดวกในการช่วยเหลือกลับประเทศเนี่ยจะมีการวางแผนยังไงคะจะส่งเครื่องบินไปเพิ่มไหมหรือว่าจะต้องพิจารณาเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ
ครับผมเรียนให้ทราบอย่างนี้นะครับที่ว่าเรียนว่าเครื่องบินเนี่ยในคืนนี้จะไป3เครื่อง
ค่ะ
1เครื่องคือ Airbus แต่จะมี C110 อยู่ที่นั่น2เครื่องซึ่ง C110 2เครื่องนี้แหละจะเป็นเครื่องที่
ค่ะ
standby รอเก็บตกว่ามีประชาชนที่จะกลับมาแล้วก็ต้องการที่จะเดินทางกลับประเทศไทยและสามารถที่จะผ่านมาที่
อ๋อ ค่ะ
Port of Sudan นั่งเรือข้ามมาซาอุดิอาระเบียได้
ค่ะ อืม
เพราะเป็นเจ้าหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็พร้อมที่จะเก็บตกกลับมาทั้งหมดเลยครับโดยเราวางแผนไว้ที่
ค่ะ ค่ะค่ะ
430 ถ้า 430 มาหมดแล้วยังไม่พอ
ค่ะ
Airbus ถ้าเกิดส่งแล้วก็สามารถจะบินกลับไปได้แล้วเลยยังมีถ้าเกิดว่าเครื่องบินของกองทัพอากาศอาจจะมีปัญหาหรือไม่สามารถจะบินต่อได้ก็เราก็ยังมี Airbus 320 อีก2 เครื่องที่
ค่ะ
standby พร้อมที่จะไปรับพี่น้องคนไทยครับขอ
ค่ะ
ให้มั่นใจครับว่าถ้าข้ามมาอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยของซาอุดิอาระเบียแล้วกองทัพอากาศเตรียมการทุกอย่างทั้ง
ค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งเครื่องบินแล้วก็เพื่อที่จะอำนวยความสะดวก
ค่ะ
พาพี่น้องกลับมาที่ประเทศไทยได้แน่นอนครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากค่ะ